ก็วันนี้ผมจะมาฉีด Radiesse นะครับกล่องที่สามเนื่องจากว่า สอง เดือนที่แล้วครับฉีดมาเดือนละ หนึ่ง กล่องครับ dosage ในการใช้ครับค่อยใช้ สาม กล่องนะครับแล้วผลจะอยู่ยาวถึง สอง ปีเลยครับวันนี้ผมจะเติมบริเวณ jawline นะครับแล้วก็เน้นยกกระชับบริเวณหน้าส่วนกลางนะครับก็มาดูกันว่าผลลัพธ์กล่องที่สามจะเป็นยังไงครับ
จะสังเกตได้ว่าหลังทำไปครึ่งหน้าฝั่งนี้ที่ทำแล้วนะครับ ตรงโหนกแก้มนะครับ ตรงขมับกรอบหน้าด้านล่างครับ มีการกระชับขึ้นยกตัวขึ้นของผิวหน้า อย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
คุณหมอคะทำไมหน้าของคุณแบงค์ทำไปปุ๊บไม่เห็นจะบวมไม่เห็นจะอักเสบเลยคะ
รุ่นนี้นะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะครับ เราเลือกแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ base ก็คือเป็นส่วนประกอบหลักของ
อื ม
Radiesse ตัวนี้จะกระตุ้นคอลลาเจนโดยไม่ผ่านกระบวนการอักเสบ
ว้าว
ทำให้หน้าเราไม่บวมไม่ช้ำยกทันที
อืม แบบนี้ก็สามารถใช้หน้าได้ทันทีไปออกงานได้เลยเหรอคะเนี่ย
ได้ครับ ติดสติ๊กเกอร์ไว้แล้วก็แต่งหน้าได้ลงบำรุงได้
เสร็จไปแล้วนะครับกับ Radiesse กล่องที่สามนะครับอันนี้คือครบรอบสามกล่องพอดีของผมทุกครั้งที่ได้ได้ทำในคลินิกของตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจทุกครั้งจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของคลินิกตัวเองเหมือนกันนะครับผมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าสิ่งที่ลูกค้าได้ไปจาก Rejavoo Clinic ก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันครับ